สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์จ้ะ มื้อนี้คิดอยากจ้ะ คิดอยากส้มบักม่วง เฮ็ดส้มบักม่วงไปนั่งกินริมสระก่อน กินบรรยากาศดีๆ พี่น้อง ใส่น้ำตาล ชูรส พริกป่น ปลาแดก น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง คน โคเล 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 แซ่บว่าซั่นบัดนี้ ไปพี่น้อง น้ำลายไหลแล้ว คนไปก็น้ำลายไหลไป วันหยุดมื้อนี้ สบายสบาย มาจ้ะ แล้วแล้ว ลูกเต้าก็ดื้อดื้อ
จักหน่อยก็ตกน้ำคนได้ น้องเห็นสาบัวบ่จ้ะ แม่พัดเฮ็ดบักม่วงมากิน พุ้นน่ะ เสียงปลาบ่อน พี่น้อง ได้ยินบ่ เอา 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 โอ้ย เลยสิตกน้ำ เลยสิจมน้ำ แมวข่อยแม่นหยังมาดื้อแท้ บ่แม่นตื้นๆ เหนียว จะแม่นดื้อ แมวสี่โตพี่น้อง ดื้อหลาย สิมาแงวหยัง ส้มบักม่วง กินเป็นซะบ่ แนวกินเจ้าของเต็มกระป๋องอยู่ <laughs> พี่น้องเห็นแมวข่อยบ่ แมวข่อยดื้อดื้อ ดื้อดื้อพี่น้อง เอ้า ย่องกันอยู่หั่น เป็นหยังแมวข่อยมันจั่งบ่ย้านตกน้ำตกท่า พุ้นน่ะ เอ้า โดดขึ้นมา ข้าวบ่ทันกินอยู่พี่น้อง กินส้มแล้ว